สาธุ
เจ้าค่ะกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ้าวเป็นไงไม่เจอกันหลายวัน สาธุเพิ่งกลับจากเนเธอร์แลนด์เนาะ
เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์กลับ
อ่ะมีอะไรเออ
น้องกราบ
มีคำถามอะไรบ้างครับ
ขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์กลับมาถึง
สาธุ
ประเทศไทยแล้วเหรอเจ้าค่ะ
เมื่อคืนนะมาถึงเมื่อคืนอ่ามาถึงเมื่อคืน
อ๋อ เจ้าค่ะน้องกราบสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุ ก็สบายสบายชิวๆเนาะอากาศก็ประมาณห้าองศาไม่เกินสิบห้า อยู่ในเล้งเนี้ยแหละ
เจ้าค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ตามโลกธรรม
ได้พักผ่อน
ขับรถอยู่เนาะ
ค่ะ
สาธุ ขับรถไปที่บริษัทซึ่ง ออกมาทำธุระนะไปดูบ้านเช่า ที่กำลังก่อสร้างแล้วก็ ไปซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับโกดัง
เจ้าค่ะ
สาธุ เชิญครับมีอะไรเล่าสู่กันฟังได้ท่านอาจารย์วันนี้ก็ไม่มี อะไรมาคุยเนาะนอกจากการเล่าสู่กันฟัง
เจ้าค่ะ ก็
สาธุ
ก็มี
เป็นไงความเป็นอยู่ของท่านอาจารย์ตอนนี้
ก็ มันก็เป็นปกตินะเจ้าค่ะ สำหรับข้าพเจ้าเจ้าค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็มี มาทดสอบอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็
บทบททดสอบเขามีตลอดอยู่แล้วเนื่องจากเขาเป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเนาะ
ใช่ เจ้าค่ะ
เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแหละจริงๆก็เป็นธรรมชาติของเขาแหละ อย่าไปเรียกบททดสอบมันก็เราเราก็พูดกันเองนั่นแหละ
ใช่ใช่เจ้าค่ะ
นะครับแต่ว่า โดยเนื้อแท้ก็คือเป็นสภาวะ นะครับเป็นสภาวะที่เขา เขาเป็นอย่างเงี้ย ท่านจะไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้ไง ก็คือเวลาไม่มีการทรงฌานใช่ไหมไม่มีการทรงฌานเพราะนั้นเมื่อไม่มีการทรงฌานปุ๊บสภาวะเนี่ย ก็จะเป็นสภาวะที่ จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเข้ามาครอบครองกายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่า ใช่ไหมกายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่าแล้วเขาก็จะ ทำหน้าที่ของเขานั่นแหละ นะครับไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดจะ สามารถที่จะ หลีกเล้นหรือหลบหลีกไปได้เลยไม่มีทางไม่ใช่ฐานะนอกจาก ทรงฌาน กับลมสาสปัสสะดับ ก็คือการบรรลุ ที่ทำให้ มารตาบอดมองไม่เห็นดับสนิท ผมก็ใช้คำว่า มารตาบอดมองไม่เห็นดับสนิท นะครับคำว่าดับสนิทโดยไม่มีเหลือก็ณขณะจิตนั้นนั่นแหละ เขาไม่ได้สูญสิ้นหรือหายไปไหนโดยสภาวะ แต่พระองค์ก็ต้อง รับสั่งประมาณนั้นไว้นะครับเพื่อให้สิ้นสงสัยใน ในระดับการปฏิบัติที่ยังไม่ถึงธรรมมันสุดยอด ที่สุดแห่งทุกข์เนี่ย เมื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็จะเข้าใจว่าโอ้เขาก็ยังอยู่นั่นแหละเขาไม่ได้ไปไหน นะครับพอเข้าวิชาปฐมฌานก็ดับโดยไม่มีเหลือ ทุติยฌานก็ดับโดยไม่มีเหลือณขณะจิตนั้นแต่ไม่แสดงผลอะไรมากจะไปแสดงผลมากก็ตรงวิชาฌานที่สี่ ในความเป็นพระอริยะ นะครับตรงนั้นก็จะเป็นอลังการ ความเป็นพระอริยะแต่ละธรรมแต่ละธรรมแต่ละหมวดแต่ละหมู่ นะครับ ก็จะแสดงให้ชัดเจนนะครับเนื่องจากเป็นอนุสาสนีปัญหาที่เป็น สภาวะ ที่เข้าไปสู่ โลมาสาสปัสสะสะดับ เพียงครั้งเดียวพอวิชาที่สองของวิชาพระ ก็คือวิชาของพระสกทาคามีก็จะเริ่มเบาบางลง ตามพระสูตรแล้ว นะครับพอเป็นวิชาพระอนาคามีก็เริ่มเบาหรือเบาเบาเบาแต่จะมีสภาวะที่ เดินเข้าไปมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีเป็นที่พึ่งอยู่ก็จะมี สายฟ้าอันนี้ก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นเนื่องจาก จะต้องไปวนรอบหนึ่งวนรอบสองวนรอบสามจากข้างล่างมาแล้วก็จะมาชัดเจนขึ้นข้างบน ก็ไปวนรอบสาม นะครับก็จะทำให้เกิดสภาวะที่ ชัดเจนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะพบกับธรรมพระองค์ นะครับที่จะเข้าไปสู่สัญญาเวรุสมาบัติ นะครับ และในธรรมธรรมเนี้ยพอสุดท้ายเขาก็มารวมกันเป็นหนึ่งหมดธรรมของพระองค์เพราะฉะนั้นพระองค์จึงให้ อ่าให้จึงจึงทรงรับสั่ง เห็นทุกข์ก็เห็นธรรม เมื่อมีทุกข์ก็จะนึกถึงธรรมพระองค์ แต่พอเห็นธรรมก็คือเห็นพระองค์ แต่คำว่าเห็นนี่ก็คือรู้แจ้งแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ เข้าไปสู่ธรรมวินัย ในธรรมบทของพระองค์ เห็นตามความเป็นจริงตามอริยสติอริยมรรคมีองค์แปดที่เข้ามาเดินมรรคปฏิบัติตั้งแต่เริ่ม ถูกต้องตามความเป็นจริง นะครับจริงเป็นยังไงก็คือสภาวะที่เห็นโลมาสาสัพพสาสะดับได้สภาวะที่เห็นปิติ นี่คือสุขสุขแบบพระอริยะเป็นอย่างไรสภาวะที่ไปเห็นวิตกวิจารสงบไปเขาสงบอย่างไรและอะไรคือวิตกอะไรคือวิจารสภาวะที่ไปเห็นนิวรณ์ห้าหลับ แม้เขาหลับได้ไง ทำให้เขาสงบไปได้ยังไงอย่างเงี้ย คือจะมีที่มาหมดนะครับใช่ไหมไม่ใช่ว่า ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยความรู้อันยิ่ง เนี่ยพงมีที่มา หมดมีมีสภาวะที่ชัดเจนไม่ใช่ว่าใครๆก็นำมาปฏิบัติใครๆก็นำมาพูด และเป็นไปตามที่ตัวเองมีความนึกคิดนั่นคือวิญญาณเคลื่อน นั่นคือวิญญาณทำหน้าที่หมด นะเพราะฉะนั้น ในธรรมพระองค์จึงเป็นธรรมที่เป็นอนุศาสนีวิหารและเป็นผู้ที่มีกรรมที่ได้กระทำอะไรปางก่อนจริงๆนะครับที่จะเข้ามาเจอ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะที่เป็นการปฏิบัติอย่างถูกต้องตามอริยวินัยของพระองค์นะครับมาเจอพระสัตบุรุษมาอยู่ในประเทศอันสมควร ซึ่งเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อแต่ละองค์ ขั้นตอนขึ้นมานะ มาเจอ ผู้ ที่จะ กล่าวสอนพระสัทธรรมได้ตามอริยวินัยของผมไม่ใช่ใครก็สอนได้บอกได้นั่นคือธรรมไก่กาธรรมทั่วๆไป นะครับแต่ถ้าเป็นธรรมอริยะเป็นธรรมอริยะจึงแตกต่างกัน เมื่อ สิ้นภพสิ้นชาติ เห็นไหมมีความสิ้นภพแม้ปัจจุบันก็แตกต่างกันเมื่อมีการบรรลุเป็นลำดับลำดับ นะครับ นั้นในธรรมวินัยของมงจึงเป็น ธรรมที่แสดงโดยพระอริยะ เท่านั้น สอนโดยพระอริยะเท่านั้น เห็นไหม ไม่สามารถปุถุชนไม่สามารถแสดง ธรรมของพระอริยะได้ที่แสดงธรรมกันอยู่ทั้งหมดก็คืออะไรคือสภาวะของ ผู้ที่เห็นตามพระสูตรรู้ตามพระสูตร แต่ไม่สามารถเข้าไปถึงธรรมชั้นลึกได้ ดังนั้นถ้าเข้าถึงธรรมชั้นลึกได้จะต้องรู้ ระบบนิวรณ์ห้า รู้กายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่า นะครับจะทำยังไงให้ถูกชำระจะทำยังไงให้การชำระแล้วเริ่มเบาบาง นะครับแล้วถูกต้องตามพระสูตรพระองค์ ถึงจะเกิดอนุศาสนีเป็นหารเพราะฉะนั้นอันดับแรกคือต้องเปิดประตูอนุธรรมด้วยโอการกตสังยุตในขันธ์สี่ขันธ์ห้าก่อนเลย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการบรรลุธรรมถึงจะถึงอธิบายไว้ไงว่าการบรรลุธรรมต้องบรรลุที่ ที่ไหนครับ
รู้ที่จิตเจ้าค่ะ
ขันธ์
กับสาธุเจ้าค่ะ
ขันธ์อะไร
ขันธ์สี่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
สี่เห็นไหมเพราะนั้นการบรรลุธรรมต้องไปบรรลุที่ขันธ์สี่ แต่จะต้องใช้ขันธ์ห้าเนี่ยบรรลุที่ขันธ์ห้าและไปขันธ์ขันธ์สี่เพราะฉะนั้นการบรรลุที่ขันธ์ห้าจึงต้องอาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นไหมครับต้องอาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่เมื่อเปิดประตูไม่ทำเข้าไปสู่ในระบบแล้วเนี่ยการที่จะบรรลุก็ต้องเปิดประตูไม่ทำเช่นกันแต่เป็นไม่ใช่หน้าที่ของ ผู้เดินมรรคแต่เป็นหน้าที่ของระดับวิมุตติท่านเปิดเองไม่เกี่ยวกับ ผู้เดินมรรคผู้เดินมรรคมีหน้าที่เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินไปโดยผสมผสานกับอะไรผู้มีศรัทธารวมกับผู้ ที่มี มีอะไรครับศรัทธาและ
ผู้มีความเพียร
วิริยะ นะคือมีความเพียร
เจ้าค่ะ
รวมกันเป็นหนึ่งเมื่อรวมกันได้รวมกันได้ใช่ไหมเข้ากันได้ดุจน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำนมสดน้ำสดจะไปด้วยกันแต่ถ้ายังขัดแย้งกันเมื่อไหร่ยังปฏิบัติไม่ได้ ปฏิบัติแล้วไม่สำเร็จผล มาไม่ได้เลยแต่เพราะอะไรเพราะยังมีความอยากยังไม่สามารถเข้าใจเวทนาสามยังไม่เข้าถึงตัณหาที่คอยกระซิบยังไม่เข้าถึงและยังไม่รู้ซึ้งถึงความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลายๆพระองค์จึงเดินทางมาแป๊กอยู่ที่วิชาฌานที่สาม เพราะมีทั้งความอยากความกลัวความตื่นเต้นความประมาท และมีตัณหาที่คอยกระซิบ และมีปิติของมารมากมายมหาศาลซึ่งจะมา ถล่มที่กรรมเก่านี้กายนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นการปวดการเมื่อยการทรมานและเวทนาสามก็ต้องมาความเพลินก็มามากมายมหาศาล เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความยินดีความพอใจก็กลับมาอยู่ตรงนี้หมด ก็จะมา แสดงสภาวะ ทำให้ปวด ใช่ไหมทำให้เจ็บทำให้ปวดฉี่ปวดเออร้อนหนาวตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพองเหมือนมีใครเอาเข็มมาทิ่มมาแทงที่หัวบังตาบังจมูกบังปากเข้าไปในรูจมูกเข้ารูปาก ใช่ไหมน้ำมูกไหลน้ำลายไหลปวดฉี่ปวดอึให้เลิกปฏิบัติให้ได้ให้ออกจากการเดินมรรคให้ได้ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้รวม อายตนะทั้งหมด รวม สภาวะทั้งหมด ให้มาอยู่ที่ปลายจมูก ให้มาอยู่ที่ธรรมดวงเดียวจะได้เป็นเอกคตาจิตเอกคตาลมไม่สามารถรวมได้ เขาจะต้องทำทุกวิถีทางและใครมาทำ ก็คือวิญญาณ วิญญาณเป็นผู้กระทำทั้งหมดและวิญญาณมาจากไหน วิญญาณก็อยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารและองค์หลักคือองค์วิญญาณองค์หลักองค์หลักก็กระจายเข้าไปสู่วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์นั่นเป็นองค์รองที่เข้าไปไปในเวทนาสาม ไปในตัณหาซึ่งพระองค์จึงตรัสว่าตัณหาเป็นเชื้อ เชื้อของตัณหา ก็คือความอยาก นะครับความกลัวความประมาทความตื่นเต้นก็จะอยู่ในระบบหมด นะครับที่กล่าวมาเนี่ยโดยย่อเนาะแต่จริงๆมีเยอะๆมากมายเหลือเกิน
เจ้าค่ะ
นะครับ ทั้งอนุสัยเดิมนะครับ ที่มีอยู่ นะเพราะฉะนั้นผู้ที่ ยังไม่เข้าใจในสภาวะนี้ จึงไม่สามารถที่จะออกจากในระบบวัฏฏะสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ได้เลย เห็นไหมออกไม่ได้เลยทำไมออกไม่ได้อะ เพราะว่าไม่ได้มาเป็นพระสาวกพระองค์ยังไม่ปฏิบัติอย่างถูกต้อง เพราะไม่ปฏิบัติอย่างถูกต้องก็คือมาเกิดเพื่อใช้กรรมเก่าอันนั้นก็จึงมีสภาวะได้ถูกกำหนดไว้โดยความเป็นจริง นะครับเช่นอายุสิบขวบไปแล้วจะเข้าสู่ระบบของตัวเองเริ่มจะเข้าสู่ สัญญามาร นะเดิมทีเป็นสัญญาใคร ตั้งแต่เกิดมาเอาไว้เอาไว้ให้ทำอะไรก็ทำตามยกมือทุจ้าอ้าวนี่เรียกว่าข้าว อันนี้มัมมามอันนี้ช้อนอันนี้ใส่เสื้อลูกใส่เสื้อชีชีเขาก็เรียนรู้ตามสัญญาและเป็นสัญญาใครก็คือสัญญาของมาร อยากจะบอกพ่อแม่เป็นมารเหรอที่มาสอนฉันครูบาอาจารย์เป็นมารไม่ใช่ แต่เป็นสภาวะ ที่ยังไม่ได้ดับราคะโทสะโมหะพระองค์จึงเรียกว่าผู้ทำให้ตายคือมาร เห็นไหมพร้อมตาย มามาเกิดอยู่ได้เป็นบุญนะได้บุญถึงมาเกิดยังมียังมีกุศลของของบุญอยู่จึงมาเกิดเป็นมนุษย์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเคยบอกว่าต้องไปเซตติโลที่เทวดา เทวดาจึงเป็นแหล่งสุดท้ายจุดสุดท้ายเมื่อหลังจากการตายก็ลงนรกในรายการเป็นวิสัยหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนปี ก็ใช้กันไปอันนี้คือปกติของการลงนรก แต่จะไปบวกสภาวะสูงขึ้นสูงเกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผิดศีลห้า อันนี้เราคุยเฉพาะปุถุชนเนาะศีลห้า
เจ้าค่ะ
นะครับถ้าเป็นของพระภิกษุสงฆ์ก็เพิ่มเข้าไปศีลก็จะละเอียดยิบเข้าไปใหญ่อันนี้จะตกนรกยิ่งกว่ามนุษย์ ที่อยู่ศีลห้า เพราะสิ่งละเอียดนะยิ่งละเอียดยิ่งลงเยอะดิ ใช่ไหมล่ะก็ก็อยากหากินทางนี้ ใช่ไหมอยากบรรลุทางนี้อยากได้รับความบริสุทธิ์ทางนี้แต่ผิดทางไง นั่นก็ต้องได้รับสูงก็สูงกว่าบรรลุสูงกว่าบรรลุเร็วกว่า เห็นไหม ถ้าปฏิบัติถูกต้องเป็นผู้ที่อ่าเหมือนมีปีกไปไหนมาไหนก็ได้มีแต่คนยกย่องใช่ไหมมีแต่คนเคารพนับถือกราบไหว้ แต่ผู้ที่ปฏิบัติทางฆราวาสไม่มีใครมาสนใจหรอก ถูกไหมเพราะต้องหาเช้ากินค่ำ เพราะนั้นดังนั้นเวลาบรรลุก็อยู่ในซอกในหลืบง่ายๆสบายๆชิวๆ ใช่ไหมไม่มีใครมาสนใจตรงนี้เพราะความเชื่อถือเนื่องจากพระองค์ปูทางไว้มีเครื่อง แบบแล้วมีอาวุธให้สำหรับหากินเดินทางได้ไกลโดยมีบาตรมีเครื่องแบบของพระองค์ก็สามารถ ใช่ไหมแต่พอปุถุชนปุ๊บไม่มีเครื่องแบบไง ก็มาเป็น ผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ปฏิบัติเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะอยู่แบบสงบเสงี่ยมเจียมตัว ใช่ไหมหรือว่าท่านไม่ได้เจียมตัวไม่ได้สงบเสงี่ยม ท่านอาจารย์นฤมล
เจียมตัว ช มากเลยเจ้าค่ะแล้วก็สงบเสงี่ยม
อ้าว
ไม่ไปบอกใครไปเรื่อยว่าบรรลุนั้นบรรลุนี้ไม่มีเจ้าค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเทียบในอดีตสักสี่ห้าปีที่แล้วยังไม่ปฏิบัติธรรมเป็นไง
<chuckles> ก็จะไปเรื่อยเจ้าค่ะ ไป
อยากสอนอยากบอกอยากโชว์ใช่ไหม
อืม อยากสอนก็ม
อยากี
มีความอยากเยอะเจ้าค่ะ
อ่า
ท่านอาจารย์
สาธุ
อยากสารพัด
เพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่ปฏิบัติธรรมแท้ของพระองค์จึงมีความอยากมากมายมหาศาล ใช่ไหมแต่เมื่อได้ธรรมแท้ของพระองค์แล้วเปลี่ยนไปเลยไหม
เปลี่ยนเจ้าค่ะ ค่อย ๆเปลี่ยนเป็นลำดับๆ
ท่านอาจารย์เปลี่ยน
ๆ เจ้าค่ะ
สาธุนี่ก็คือเกิดจากการชำระไงเมื่อชำระอย่างถูกต้อง ใช่ไหมด้วยเมตตาเจโตวิมุตติ ซึ่งจะต้องเฉพาะพระอริยะเท่านั้นนะ สามารถนะถึงจะมีความสามารถตรงนี้ที่จะ เจริญเมตตาเจโตวิมุตติแล้วไปถึงตามระบบ ตามที่พระองค์ให้ไว้นรกเดรัจฉานเปรตวิสัย ใช่ไหม ด้วยสภาวะที่จะไปเข้าสู่ ไม่ว่าจะเป็น เทวโลกมารโลกพรหมโลกมนุษย์โลกนาคยักษ์อสูรคนธรรพ์กรมการกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรฤาษี เขาจะไปตามระบบกล่าวโดยย่อแบบนี้นะประมาณนี้ ก็คือทั่วในสามแดนโลกธาตุ รวมถึงหมื่นนะหมื่นจักรวาล ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเดินทางก็จะมี การที่เขาจะได้รับตรงนี้ก็ตรงนี้ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นพระองค์จึงให้ พระสาวกของพระองค์เนี่ยทรงบัญญัติพระองค์ทรงบัญญัติหลังจากที่พระสงฆ์ในอดีตในสมัยพระองค์ เมื่อบรรลุแล้วก็ บางพระองค์ไม่ได้สร้างบารมีตรงนี้มาก็จะไม่สามารถกล่าวสอนบอกพระธรรมได้ ไม่ใช่ไม่ใช่พระองค์องค์นั้นที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วสอนไม่ได้สอนได้แต่ไม่มีบริวาร ไม่มีผู้มาเรียนธรรม ก็จึงเบื่อหน่าย ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมวันๆก็เลยฆ่าตัวตายแต่แต่แต่ก็ขึ้นเข้าสู่พระนิพพานเช่นกันเพราะกายนี้เป็นกรรมเก่าใช่ไหมการฆ่ามันเป็นเป็นเรื่องของสภาวะของกรรมเก่า เมื่อเมื่อพระองค์ทรงรู้ มีพระสาวกมากราบเรียนใช่ไหมมากราบบอกพระองค์ พระอรหันต์ก็ได้ค่อยๆทยอยหายไป พระองค์ก็จึงเรียกประชุมแล้วก็บัญญัติ เมื่อบัญญัติปุ๊บจึงห้าม ก็ถือเป็นบาป ช่วงที่ยังไม่ได้บัญญัติยังยังไม่มีอะไรมากมาย พระอริยสาวก ที่พระองค์เกิดมาแล้วก็ จะเรียกอาภัพก็ไม่ไม่เชิงเนาะก็เพื่อตัวเพื่อตนเพื่อตัวเพื่อธรรม เห็นไหมพระองค์จึงบัญญัติไว้ไงก็ก็ไม่สามารถจะไม่ใช่ไม่สามารถคือไม่ได้สร้างบารมีทางนี้ไว้จึง ก็ไม่มีลูกศิษย์ไม่มีลูกหาก็อยู่ไปก็แหมจนกว่าจะแก่นะจนกว่าจะทำกาละก็ ก็เลยใช้วิธีลัด พระองค์รู้ตรงนั้นก็เลยบัญญัติพอบัญญัติก็ห้ามแล้ว เป็นบาป ถ้าถ้าถ้าฆ่าตัวตายแล้วเป็นไง ลงนรกไหม
ต้องลงไปใช้กรรมที่นรกก่อน
ลงไปใช้ก่อนแล้วนะเพราะพระองค์บัญญัติแล้วไงพอที่พระองค์ไม่บัญญัติไม่เป็นไรนะ
ใช่ <chuckles> เจ้าค่ะ กราบสาธุเจ้าค่ะ
เออถ้าบัญญัติแล้วนี่ลงเลยนะ
อ๋อ ลงเจ้าค่ะ
จะถือว่าเป็นอยู่ในการฆ่าทำชีวิตให้ตกล่วง ใช่ไหมเพราะการนี้เป็นกรรม ก็ไปทำกรรมใหม่ไปทำกรรมใหม่ให้กรรมเก่าเกิดขึ้นมาอีก มันไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จึงพระองค์จึงห้ามไว้ ตัดไว้ ครับเพราะฉะนั้นการการเดินมรรคจึงจะต้องเข้ามาเรียนรู้ทั้งระบบถ้าไม่มาเรียนรู้ทั้งระบบเนี่ยก็ไม่ใช่พระอริยะเพราะนั้นธรรมองค์จึงเป็นธรรมของพระอริยะ อ่าแล้วของปุถุชนไม่มีมีท่านก็อ่านเนี่ยก็ปุถุชน แต่ถ้าท่านเข้าปฏิบัติถูกต้องตามพระอริยวินัยเมื่อไหร่จะมีผู้สอนทันที สมัยนี้ก็จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเพราะว่าภิกษุภิกษุณีหมด ตามพระธรรมวินัยหมดไปแล้ว ไม่มีแล้ว ที่มีอยู่ก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่พระองค์ไม่ใช่ธรรมพระองค์ แต่เอาพระสูตรพระองค์มาอ่านมาสอนมาบอก ก็เป็นธรรมชาติ ซึ่งถามว่าดีไหมดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะโดยโดยเนื้อแท้และดีนะเพราะอะไรเพราะจะได้มีผู้ที่ขัดเกลากิเลส พื้นฐาน แล้วแล้วพวกเรามาแบบนี้ไม่มาแบบนี้ทุกคนไม่ใช่อยู่ดีมารับธรรมจากครูบาอาจารย์เลยรู้เลยไม่ใช่ก็มาแบบนี้เดินทางมาแต่หลายภพหลายชาติไง ใช่ไหมหลายภพหลายชาติ สะสมสะสมสะสมจากหนึ่งมาสองสามสี่ห้าแล้วก็ลงนรกได้ยานไปวิสัยแล้วก็สะสมหนึ่งสองสามสี่ห้าลงนรกได้ยานไปวิสัยเอาสะสมไปหนึ่งสองสามสี่ห้าอีก จนกระทั่งเขาได้เต็มของเขาเต็มแล้วถึงจะเป็นผู้ที่มีบุญเข้าสู่ตามพระสูตร แล้วก็ต้องเกิดประเทศนั้นสมควร ถามว่าไปเกิดต่างชาติจะได้ไงอ่ะ เกิดเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีแคนาดาอังกฤษอย่างเงี้ย ก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้ แต่เป็นการสะสมได้ไง แต่ว่าจะมาเจอพระสัตบุตรไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ฐานะ พระองค์ตรัสแล้วอยู่ประเทศอันสมควรถ้าท่านอยู่แอฟริกาเงี้ยไม่ได้อะ อูกันดาไปประเทศนั้นไปแล้วแอฟริกามันจะไป ยังไงล่ะ ใช่ไหมคนละศาสนา เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเท่านั้น คำว่าอันสมควร สมควรแก่การปฏิบัติสมควรแก่การเรียนรู้สมควรแก่การได้มรรคผลพระนิพพาน ประเทศอันสมควรเนี่ย ใช่ไหมสมควรกับที่จะ เป็นผู้ที่สืบทอดพระศาสนา ใช่ไหมสมควรของพระองค์ แล้วก็ต้องคบพระสัตบุรุษเพราะฉะนั้นพระสัตบุรุษคือพระอรหันต์องค์หนึ่ง องค์หนึ่ง ที่จะมาสอนบอกพระสัทธรรมได้พระองค์จึงให้สิทธิ์ไว้ตามรัตนห้าที่หาได้ยากในโลกเห็นไหม และถึงจะมาข้อที่สามก็คืออะไร
ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม
ปฏิบัติอะไร
เพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อนิพพานเจ้าค่ะ
ก็คือ อ่าแต่พระองค์ก็ใช้คำว่า ใช้คำว่าอะไร ปฏิบัติโดยชอบหรือยังไง
ปฏิบัติ
หืม
ปฏิบัติ
ปฏิบัติอะไร
จำไม่ได้แล้วเจ้าค่ะอาจารย์
ลืมแล้ว ลืมแล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดได้เดี๋ยวเดี๋ยวจำได้เพราะจะเป็นอย่างนี้เนี่ยในในในการเดินทางของพระองค์ก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่า
ใช่เดี๋ยวลืมเดี๋ยวจำ
อ่า
เดี๋ยวลืม เดี๋ยวจำ
เดี๋ยวจำจำไม่ได้
เจ้าค่ะ
เป็นธรรมดานะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ทำเขาอยากให้รู้ก็จะรู้ทำ เขาไม่ไม่ต้องการก็ก็ไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ไม่ต้องไปสงสัย ไม่ต้องไปสนอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นนะครับกับทุกๆพระองค์เหมือนกันหมด ใช่ไหมเหมือนกันหมดเลยเอ๊ะทำไมถึงอยู่ดีๆหายไปซะอย่างนั้นอ่ะ นะเอ๊ะก็เคยรู้เคยจำได้ แล้วเขาไปไหนอ่ะ ใช่ไหมเอ๊ะไปได้ยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไม่เข้าใจ
เจ้าค่ะ
นะ
เจ้าค่ะ
ในข้อข้อที่สามก็คือการการตั้งตั้งตนไว้ชอบ
ตั้ง ตั้งตนไว้ชอบ อ๋อ เจ้าค่ะ เหมือนกับสาธุเจ้าค่ะ
ใช่ไหม ก็คือ
เหมือนมรรคแปด
การปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ความเบื่อหน่ายใจของเราเพื่อนี้ค่ะ เพราะนั้นนี่ก็คือขยายความให้แต่ว่าองค์ขององค์ให้คำว่าตั้งตนบางคนตั้งตนไม่ชอบคืออะไรก็คืออยู่ในองค์อริยวินัยของพระองค์นั่นแหละในการอยู่ในศีล อยู่ในกุศลกรรมบถสิบต้องมีครบ ถ้ามีแต่ศีลห้าปฏิบัติธรรมไม่ได้เพราะมีแค่กายกับวาจา นั้นจิตไม่มี แต่เพราะนั้นจะไปเชื่อมต่อจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างไม่ได้เพราะยังไม่รู้ธรรมพระองค์ลึกซึ้งพอรู้ธรรมพระองค์แล้วจะเป็นขั้นตอนขึ้นธรรมขึ้นมานะในการขึ้นธรรมในการขั้นตอนที่จะเรียนมรรคเพราะมรรคของของพระองค์มีอยู่คือผู้เดินมรรคพระองค์ใช้คำว่ามรรคมรรควิธี นะจะจะใช้คำว่าปฏิบัติ ใช่ไหม หรือว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าเอาโดยถูกตามวินัยพระองค์ก็ใช้เป็นผู้เดินมรรค ก็คือมรรควิธีเพราะนั้นมรรควิธีก็จะไปใช้กับองค์อริยะในองค์โพธิปัจจยธรรมทั้งหมด ในสามสิบเจ็ดองค์เพราะนั้นในองค์นี้จึงมีทั้ง การเดินทางที่จะเข้าไปสู่อริยมรรคมีองค์แปดได้ไม่ใช่ว่าเข้าไม่ได้นะครับในในธรรมวินัยของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเรียนรู้เราก็จะพูดแต่สติปัฏฐานสี่กัน นะพูดสูงเลย แต่ขั้นตอนที่จะเข้าไป จะต้องมีอะไรอิทธิบาทสี่ ใช่ไหมสัมมาประธานสี่ถึงคู่กันเลย เมื่อเมื่อท่านมีอิทธิบาทสี่มีสัมมาประธานสี่เมื่อไหร่แสดงว่าอินทรีย์ห้าพละต้องทำงานแล้ว ใช่ไหม ต้องทำงานตามระบบพระองค์ ด้วยอะไรด้วยอริยมรรคมีองค์แปด เมื่อมาเข้าใจในองค์อริยมรรคแปดนะก็จะเออเราเราเราจะรู้แล้วนะ ว่าบำเพ็ญเป็นไงเพียรเป็นไงละเป็นยังไง ตามรักษาเป็นยังไง ไม่ใช่ ท่องเป็นปากเปล่านะคุณทองเลยแต่ไม่ไม่ไปไปไปทำตามที่พระองค์ทรงตรัสมันก็ไม่ได้ ถูกไหม
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นในในการที่ท่องแล้วเนี่ยพระองค์จึงให้แทงตลอด ด้วยดีด้วยทิฏฐิคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีนี่คือความเห็นนั้นถูก เป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่ใช่ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองไปเรื่อยเปื่อยวันๆใครก็ท่องได้แบบนั้นนะ แต่ท่องแล้วเขาไม่เป็นทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมทั้งหลายให้บริบูรณ์ เพราะนั้น เนื้อธรรมของพระองค์เนี่ย จะต้องร้อยเรียงเข้าหากันได้ทุกพระสูตร นะครับ ไม่เป็นมากกัน น้อย ใช่ไหมไม่เข้าไปเต็มเต็มก็เข้าไปโอบอุ้มไว้หรือเฉียวเฉียวเฉียดเฉียดแต่โดยเนื้อธรรมก็ทำยงเดียวกันเพราะอะไรพระองค์ก็ตรัสและมัชฌิมาและพระองค์จึงแยกไว้สมมติฐานให้อุปมาให้ว่าเป็นมาร ใช่ไหมกับเป็นเทพก็ว่าไปเป็นพระยะอย่างเงี้ย หรือเป็นกุศลอกุศลเพราะแล้วจริงๆจริงๆแล้วธรรมบทจริงๆหรือชีวิตของคนนี้ก็คือตัวเราเองใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มารจะมาจากไหนมารคือผู้ทำให้ตายไง
มารผู้ทำให้ตาย
อ่ะแล้วพระอริยะผู้พระอริยะก็คือผู้ทำให้ไม่เกิด เห็นไหมไม่เกิดมาอีกแล้วเข้าสู่พระนิพพานไม่มีการเกิดอีกทำให้สิ้นภพสิ้นชาติ ใช่ไหมแต่มารทำให้ตายตายไปไหนตายไปแล้วกลับมาเกิดใหม่ ลงนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยไปเป็นเทวดาลงมาเป็นมนุษย์ มาปฏิบัติกันใหม่ แต่ กุศลธรรมเป็นผู้ที่ทำให้เรา ไม่กลับมานะครับเป็นพระอริยะและไม่กลับมาถ้าจะกลับมาก็ตาม พระสูตรพระองค์ที่พระองค์ให้ไว้ในระดับของพระอริยะในส่วนของพระโสดาปัตติผลกับพระสกทาคามิผล เห็นไหมเพราะนั้นก็จะมีความต่าง